รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟนะคะตัวนี้เนื้อผ้าเขาจะมีน้ำหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้นะคะพี่ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยนะเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะและเนื้อผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆค่ะพี่งานเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงแต่งมุกตรงนี้นะคะพี่ล็อตใหม่ตัวนี้เราทำกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่และงานตีเกล็ดข้างๆแบบนี้นะสวยมากๆค่ะใส่แล้วดูเป็นทรงนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้นะคะพี่เนื้อผ้านะนุ่มยืดใส่สบายผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดเป็นผ้าเทปตัวเดิมเลยเป็นผ้ายืดวุนเวฟนะคะผ้าดีมากๆใส่คุ้มเลยรุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่เป็น free size นะมีมีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่และผ้าดีนะตัวนี้นะพิเศษนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหมวดตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะจะขอเรียกสีกรมนะคะพี่พื้นเป็นสีกรมและลายเป็นแบบนี้นะให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นผ้าดีมากๆนะคะพี่อีกหนึ่งสีต่อไปค่ะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่ จะขอเรียกสีแดงนะคะพี่มันเป็นแดงเข้มนะลูกค้าค่ะเป็นแดงออกแดงเลือดหมูนะตัวนี้นะคะในกล้องมันจะสว่างนิดนึงแต่ของจริงเป็นแดงเลือดหมูนะตัวนี้นะไม่เข้มมากนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าตัวนี้ขอเรียกสีแดงนะคะพี่ ตัวนี้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีเขียวพื้นจะเป็นสีเขียวนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่สำหรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทนะผ้ายืดวุนเวฟผ้าดีมากๆและมีกระเป๋าล้วงแบบนี้ค่ะพี่งานสวยเลยเป็นงานตัวใหม่นะให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวเลยเป็นงานตัวใหม่นะให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะตรงนี้จะได้สีเขียวนะ ต่อไปนะคะพี่ถ้ารับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีแดงนะเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่ไม่เข้มมากนะ สีต่อไปนะคะพี่สีสุดท้ายสีนี้ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆตีเกล็ดข้างๆให้ใส่แล้วดูเป็นทรงค่ะพี่ มีสาม รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะคะพี่เป็นเดรสผ้ายืดวุนเวฟนะคะตัวนี้เนื้อผ้าเขาจะมีน้ำหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้นะคะพี่ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยนะเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะและเนื้อผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆค่ะพี่งานเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงแต่งมุกตรงนี้นะคะพี่ล็อตใหม่ตัวนี้เราทำกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่และงานตีเกล็ดข้างๆแบบนี้นะสวยมากๆค่ะใส่แล้วดูเป็นทรงนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้นะคะพี่เนื้อผ้านะนุ่มยืดใส่สบายผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดเป็นผ้าเทปตัวเดิมเลยเป็นผ้ายืดวุนเวฟนะคะผ้าดีมากๆใส่คุ้มเลยรุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะคะพี่เป็น free size นะมีมีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยค่ะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่และผ้าดีนะตัวนี้นะพิเศษนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะพี่เดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะพี่ไว้ตรงหมวดตรงนี้ด้วยเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะจะขอเรียกสีกรมนะคะพี่พื้นเป็นสีกรมและลายเป็นแบบนี้นะให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นผ้าดีมากๆนะคะพี่อีกหนึ่งสีต่อไปค่ะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่ จะขอเรียกสีแดงนะคะพี่มันเป็นแดงเข้มนะลูกค้าค่ะเป็นแดงออกแดงเลือดหมูนะตัวนี้นะคะในกล้องมันจะสว่างนิดนึงแต่ของจริงเป็นแดงเลือดหมูนะตัวนี้นะไม่เข้มมากนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าตัวนี้ขอเรียกสีแดงนะคะพี่ ตัวนี้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีเขียวพื้นจะเป็นสีเขียวนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่สำหรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดรสนะผ้ายืดวุนเวฟผ้าดีมากๆและมีกระเป๋าล้วงแบบนี้ค่ะพี่งานสวยเลยเป็นงานตัวใหม่นะให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวเลยเป็นงานตัวใหม่นะให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะตรงนี้จะได้สีเขียวนะ ต่อไปนะคะพี่ถ้ารับสีนี้นะคะพี่จะขอเรียกสีแดงนะเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่ไม่เข้มมากนะ สีต่อไปนะคะพี่สีสุดท้ายสีนี้ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆตีเกล็ดข้างๆให้ใส่แล้วดูเป็นทรงค่ะพี่